ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โกนาเต้เตือนลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่หินกว่าเดิมแม้เพิ่งซิวแชมป์พรีเมียร์ลีก อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลเชื่อว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากยิ่งขึ้นสำหรับทีมตนในฐานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก ปัจจุบันลิเวอร์พูลกำลังทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศญี่ปุ่นโดยมีคิวดวลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ฤดูกาลที่แล้วเรากลับมาพร้อมกับผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เนอร์ สล็อตเขามีความคิดที่ดีมากๆและเขาก็บอกกับเราตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเราก็แค่ทำตามที่เขาพูดและท้ายที่สุดเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อสโมสร ผมคิดว่าฤดูกาลใหม่นี้จะยากยิ่งขึ้นเราจำเป็นต้องลืมฤดูกาลที่แล้วแต่เราจำเป็นต้องนำสิ่งดีๆในฤดูกาลที่แล้วมาด้วยเรื่องแย่ๆก็เช่นกันฤดูกาลก่อนเราเป็นแชมป์แต่ตอนนี้มันจบแล้วเราต้องลุยกันใหม่และพยายามทำให้ดีกว่าฤดูกาลก่อนนั่นแหละที่ว่าทำไมช่วงปรีซีซั่นถึงมีความสำคัญมากผมรู้ว่ามันยากสำหรับทุกคนแต่เราจำเป็นต้องซ้อมหนักๆแบบนี้แหละเพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ปลากระหลังร่างใหญ่วัย ยี่สิบหก ปีกล่าวทั้งนี้ลิเวอร์พูลป้องกันตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษไม่ได้นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เจมส์เพียสจากเดียติกรายงานว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ อูโกเอกิติเก วาตารุเอนโด และดาวินนูนเยส อยู่ในการฝึกซ้อมเต็มเซสชั่นกับทีมลิเวอร์พูลได้แล้วในวันนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม็กอลิสเตอร์ไม่ผ่านความฟิต เอกิติเกความฟิตไม่ถึง นูนเยสเจ็บเล็กน้อยและเอนโดป่วย วันนี้ทีมหงแดงอยู่ที่สนามฝึกซ้อมที่มีชื่อเรียกว่า เจ เอฟ เอ ยู มิฟิลตั้งอยู่ในจังหวัดชิบะซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับโตเกียวนะครับและวันนี้หลุยส์ ดิอาซได้ทำการกล่าวคำอำลาเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลทุกๆคนแล้วนะครับ เจมส์เพียสจากเดียติกเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อูโกเอกิติเกจะพร้อมแล้วที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในวันพุธนี้โดยทีมหงแดงมีกำหนดที่จะลงทำการเตะอุ่นเครื่องกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้เอกิติเก้มีการฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลได้บางส่วนแล้วหลังจากย้ายมาร่วมทีมและมีการฝึกซ้อมภาคสนามไปแล้วหลายเซสชั่นอีกด้วยและนั่นน่าจะทำให้เขาพร้อมแล้วที่จะลงสนามเปิดตัวในฐานะกองหน้าคนใหม่ของทีมในเกมนี้ ลาก่อนลิเวอร์พูลฮาวิเอลเลียตลุ้นลุยบอลโลกส่องสี่ทีมใหม่ที่มีลุ้นดึงตัวฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเริ่มมองอนาคตใหม่เพื่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังเจอคู่แข่งเพียบในยุคอาร์เนอร์สล็อตโดยมีสี่สโมสรดังจ้องคว้าตัวไปร่วมทีมซีซั่นหน้าในฐานะขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ฮาวิเอลเลียตเริ่มยอมรับความจริงแล้วว่าเป็นเรื่องยากที่เขาจะมีตำแหน่งในทีมตัวจริงของลิเวอร์พูลแม้จะยืนยันรักหงแดงสุดหัวใจและไม่คิดย้ายสโมสรโดยพร้อมอยู่สู้เพื่อแย่งตำแหน่งแต่หลังจากอาร์เนอร์สล็อตเซ็นสัญญาคว้านักเตะตัวรุกมาร่วมทีมหลายรายในซัมเมอร์นี้ก็ทำให้อดีตกองกลางทีมฟูแล่มระบุผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่าอาจต้องนึกถึงตัวเองอย่างจริงๆจังๆสักทีด้วยการย้ายสโมสร และที่สำคัญดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเผยว่าหวังมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ก็ยิ่งทำให้เขาสมควรต้องมองหาต้นสกัดใหม่เพื่อคว้าโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอสำหรับซีซั่นที่ผ่านมากุนซือดัตส่งดาวเตะร่างเล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีก สอง นัดเท่านั้น มันจึงชัดเจนว่าเขาไม่มีอนาคตกับหงแดง โดยดีแอตเลติกเผยว่าทีมจากแอนฟิลด์หวังรับค่าตัวเขาราว สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยมีเงื่อนไขซื้อตัวกลับได้ในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ และนี่คือ สี่ สโมสรที่อาจเป็นต้นสกัดใหม่ของเอลเลียตในซีซั่นหน้า อาร์ บี ไลป์ซิก ดีแอตเลติกรายงานว่า อาร์ บี ไลป์ซิกเป็นอีกสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับเอลเลียตแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการยืมตัวหรือว่าซื้อขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากซาฟีซิมอนย้ายทีมอันอาจรวมถึงเบนจามินเซตโก้ด้วย ก็น่าจะทำให้ทีมในบุนเดสลีกาต้องมองหานักเตะมาทดแทน แม้อาจเป็นเรื่องยากพอสมควรเนื่องจากพวกเขาคว้าอันดับ เจ็ด ของลีกเมื่อซีซั่นก่อน และพลาดได้โควต้าฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก กาลาตาสราย จากที่สื่อเติร์กเผยกาลาตาสรายกระโดดเข้าร่วมวงชิงตัวเอลเลียตเช่นกันแม้ซัมเมอร์นี้แชมป์ลีกตุรกีจะจ่ายตลาดอย่างคึกคัก นอกจากจะมีแววเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิเมนดาวยิงทีมนาโปลีอย่างถาวรแล้ว กาลาตาสรายตกเป็นข่าวกับเอดาซอนเช่นกัน จนทำให้แมนซิตี้เตรียมซื้อตัวเจมส์แทฟฟอร์ดกลับคืนมาจากเบิร์นลีย์สำหรับเอลเลียตหากเขาตกลงย้ายมาค้าแข่งกับกาลาตาสราย ดาวเตะฉบับกระเป๋าจะได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าด้วย นิวคาสเซิลแม้จะได้ตัวแอนโทนีอีแลงกามาจากฟอเรสต์แล้วแต่ทอล์กสปอร์ตเผยว่าสาลิกาดงยังพร้อมดึงเอลเลียตมาร่วมทีมเนื่องจากเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของสังเวียนแข้งเซนต์เจมส์พาร์คชื่นชอบฝีเท้าของดาวเตะทีมลิเวอร์พูลและที่สำคัญเดอะแม็กพายมีแววเสียอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคนสำคัญให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย อันจะทำให้ทีมอีสานมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างสบายมือ โดยสองสโมสรอาจตกลงซื้อขายกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีได้ไม่ยาก เนื่องจากสล็อตพร้อมโละเอลเลียตออกจากทีมอยู่แล้ว เวสต์แฮมเป็นอีกทีมในพรีเมียร์ลีกที่ถูกโยงกับเอลเลียต โดยเดลิเมลเผยว่าเดอะแฮมเมอร์วางตัวกองกลางเรดแมชชีนเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมเมืองหลวงของกุนซือแกรมพอตเตอร์ เสียโมฮัมเหม็ดคูดุสให้กับสเปอร์ไปแล้ว พวกเขาจึงมีทุนให้ใช้จ่ายสำหรับการดึงนักเตะใหม่ อย่างไรก็ดีหากจะเทียบกับทีมอื่นขุนค้อนเสียเปรียบตรงที่พวกเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้า จึงอาจทำให้เอลเลียตต้องคิดหนักว่าจะจรดปากกากับถิ่นลอนดอนสเตเดียมดีหรือไม่ ลิเวอร์พูลมาแรงแฟนบอลแห่แทงแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก มากที่สุด เบ็ตสามหกห้า ของเมืองผู้ดีเผยว่าลิเวอร์พูลได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากแฟนบอลถือหางวางเดิมพันมากที่สุดว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน ตามด้วยแมนซิตี้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตสร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาไปครองได้อย่างมีสไตล์ทั้งทั้งที่นายดัชเข้ามารับงานกับทีมแอนฟิลด์เป็นปีแรก หลังจากเจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจอำลาทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์นอกจากจะพาทีมประสบความสำเร็จผิดไปจากที่กูรูหลายรายฟันธงแล้ว สล็อตแทบไม่ได้ใช้เงินเสริมทัพในซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำกระทั่งซัมเมอร์นี้เขาจัดแจงคว้านักเตะใหม่ชั้นดีหลายรายมาร่วมทีม จนทำให้เป็นที่คาดกันว่าเรดแมชชีนจะป้องกันแชมป์ในซีซั่นหน้าได้ สำเร็จ โดยถึงขณะนี้มีการระบุว่าเครื่องจักรสีแดงยังไม่ปิดตลาดด้วย และหวังคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้านิวคาสเซิลมาร่วมทีมอีกราย ต่อกรณีดังกล่าวเบ็ตสามหกห้าระบุเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมว่านับจนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฟนบอลควักกระเป๋าแทงว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าไปครองมากที่สุดในบรรดาทีมระดับท็อปซิกของประเทศเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนี้ ลิเวอร์พูล สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชลซี อาร์เซนอล สิบสามเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิล สองเปอร์เซ็นต์ ผลงานหลุยส์ ดิอาซกับลิเวอร์พูลตัวเลขชี้ชัดหนึ่งในคีย์แมนก่อนซบบาเยิร์นขอขอบคุณบทความจากเด็กเกรดบอล ย้อนดูผลงานหลุยส์ ดิอาซกับลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ทั้งสถิติการเลี้ยงบอลผ่านบอลเกมรับครบทุกมิติก่อนเตรียมย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการตอนนี้กระแสข่าวเทไปในทิศทางว่าหลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียเตรียมที่จะบอกลาลิเวอร์พูลและย้ายไปเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกแล้วหลังจากทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับพลพรรคหงส์แดงแล้วนั้นดิอาซถือเป็นคนที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆของทีมในฤดูกาลก่อนที่พวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งตัวเลขผลงานของเขากับการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า คือหลักฐานที่สื่อถึงเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดี การเลี้ยงบอล หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกมคือค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งของดิอาซกับการเล่นพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สามสิบหก เกมเมื่อซีซั่นที่แล้วทำให้เขาถือเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากเป็นอันดับหนึ่งของทีมเท่ากับโมฮาเหม็ด ซาลาห์เลยทีเดียวนอกจากนี้ดิอาซยังเป็นคนที่พาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้มากที่สุดเป็นอันดับสามของทีมด้วยจากจำนวน ห้าสิบห้า ครั้งโดยเป็นรองเพียงไรอันกราเฟนแบกกับซาลาห์ที่ทำได้ เจ็ดสิบห้า ครั้งกับ ห้าสิบเก้า หนตามลำดับส่วนในด้านการพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเขาถือเป็นอันดับสองของทีมด้วยตัวเลข ห้าสิบหก ครั้งส่วนอันดับหนึ่งก็คือซาลาห์ที่ทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน การผ่านบอลดิอาซมีค่าเฉลี่ยการผ่านบอลที่เป็นจังหวะสำคัญหรือการผ่านบอลที่นำไปสู่จังหวะลุ้นประตูถึง หนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกมกับการเล่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลก่อนซึ่งทำให้เขาเป็นอันดับสองของทีมในด้านนี้ร่วมกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและโดมินิกโซโบสไลส่วนที่หนึ่งก็คือซาลาห์จากตัวเลข สองจุดสาม ครั้งต่อเกมดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียยังเป็นคนที่มีจังหวะผ่านบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้มากที่สุดเป็นอันดับสามในบรรดาลูกทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเช่นกันด้วยจำนวน สี่สิบหก ครั้งโดยมีเพียงซาร่ากับอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ทำได้ดีกว่าเขาจากจำนวน เก้าสิบสาม ครั้งกับ หกสิบห้า หนตามลำดับ ความขยันในเกมรับนอกจากจะมีเกมรุกที่โดดเด่นแล้วนั้นดิอาซยังเป็นคนที่มีความขยันและช่วยเกมรับได้ดีเช่นกันโดยซีซั่นก่อนเขามีจังหวะตัดบอลแถวกลางสนามได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งจนถือเป็นคนที่มีผลงานด้านนี้ดีที่สุดเป็นอันดับสี่ของทีมไม่เพียงแค่นั้นดิอาซยังโผล่ไปขวางการผ่านบอลของคู่แข่งได้ทั้งหมด สิบเก้า ครั้งด้วยซึ่งในบรรดาขุนพลลิเวอร์พูลชุดซีซั่นที่แล้วเขาคือคนที่ทำผลงานด้านนี้ได้ดีที่สุดเป็นอันดับห้าเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ